อ่ะไปไป
ครับ
อ่ะพี่โอมครับจากความเคี่ยวเข็ญมาพอสมควรสุดท้ายก็ได้มาแล้วทั้ง5คนสำหรับโปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างสำหรับพี่โอม
จริงเราทีมงานทุกคนนะครับทีม GMM Music ทาง 19 happy มากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ เราคิดว่าเราได้อะไรกลับมา มากกว่าที่เรา คาดคิดไว้เหมือนกันแล้วก็หวังว่านี่จะเป็นนิมิตหมายดีๆสำหรับการเริ่มต้นงานใหม่ ในค่าย 19 ในครั้งนี้ด้วยครับ
5คนที่ได้มามีเอกลักษณ์โดดเด่นยังไงครับพี่โอมเลือกทั้ง5คนนี้มา
ผมคิดว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญคือศิลปินทุกคนที่ทำงานเป็นอาชีพในวิชาชีพนี้จริงๆแล้วบุคลิกภาพกับความแตกต่างหรือ uniqueness ตรงนั้นเป็นเรื่องสำคัญผมว่าแต่ละคน ผมคิดว่าตัวผมเองคงไม่อยากจะ พูดชี้นำว่าแต่ละคนมีความโดดเด่นยังไงแต่เราเชื่อว่าสิ่งที่เราเลือกมามีความโดดเด่นที่แตกต่างจากสิ่งที่คุณเคยพบเจอแน่นอนแล้วก็อยากจะให้ ผู้ชมผู้ฟังหลายๆคนมีโอกาสได้สัมผัสและตัดสินใจด้วยตัวเองเป็นหลักครับ ครับ
แต่ที่แน่ๆมันตรงกับบุคลิกของค่ายแน่นอนของคนที่
เราเลือกมาในคนที่เราเชื่อว่าเราสามารถจะทำงานด้วยได้ครับเพราะว่า มันก็มีอย่างที่เรียนบนเวทีเมื่อสักครู่ก็เรียนว่าบางทีมันจะมีบางคนที่เราชอบมากแต่เรารู้ว่าเราอาจจะไม่ เหมือนเราชอบมันก็เหมือนความรักบางครั้งเราชอบคนบางคนที่เรารู้ว่าเราไม่เหมาะ มันไม่ได้แปลว่าทุกอย่างที่เราชอบเหมาะกับเราเสมอไปครับ
งานมาที่น้องๆนะ
ครับยังไงจะขอทิ้งพื้นที่ให้กับน้องๆ
น้องๆเลย
ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับครับผม
ขอบคุณค่ะ
เริ่มนักร้องทั้ง5คนเลยเริ่มจากผู้ชนะเลิศก่อนครับ
โอเคโอ้โหโดนดันมาจากข้างหลังเลยนะคะ
แนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะกอกี้กวิศรานะคะก็เป็นผู้ชนะค่ะจากรายการ 19 Lab นะคะแล้วก็เป็น1ใน5ศิลปินของ 19 ณตอนนี้ค่ะแล้วก็จะมี อีก4คน
อยู่ภายใต้หน้ากากมานานพอสมควรเป็นไงบ้างครับกับการร่วมโปรเจกต์นี้
ค่ะ โอ้โฮคือเราเข้ามาที่รายการ 19 Lab อะค่ะสำหรับตัวกอกี้เองคือเป็นคนที่เดินตามหาความฝันมาตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วค่ะแล้วเราก็ผ่านมาหลากหลายเวทีมากๆเลยอาจจะมีคนเคยเห็นกอกี้ในทั้งรูปแบบนางงามการเป็นพิธีกรการเป็นนางแบบหรือการเป็นนักร้องตัวเล็กคนหนึ่งแต่ว่าวันนี้ค่ะมันเป็นเหมือนกับการสานฝันให้ตัวเองได้เข้าใกล้กับความจริงมากยิ่งขึ้นในเส้นทางของการเป็นศิลปินนะคะแล้ววันนี้ก็คือ 19 แบบ ช่วยผลักดันเราแล้วก็ช่วย ทำให้ตัวเราอะค่ะแบบออกมาในเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วก็เป็น character ของแต่ละคนที่ชัดที่สุดในตอนนี้ค่ะ
เราผ่านงานในวงการมาหลายเวอร์หลายแบบหลายเวอร์ชันไปเลือกกันมาเป็นร้องจองกันมาเป็นนักร้อง
คือจริงๆกอกี้คิดว่าเวทีนี้จะเป็นเวทีสุดท้ายสำหรับการประกวดในทุกๆอย่างเลยค่ะแล้วเราก็มั่นใจค่ะเพราะว่าตอนที่เราเห็นในใบสมัครเขียนว่า GMM Grammy และนี่คือค่ายอันดับ1ของประเทศแล้วอะเราก็เลยแบบมีความรู้สึกว่างั้นที่นี่แหละก็คงจะเป็นเวทีสุดท้ายที่เราจะปิดอย่างสมศักดิ์ศรีเลยก่อนที่ เส้นทางนี้มันอาจจะไม่ใช่เส้นทางของเราก็ได้ แต่ในท้ายที่สุดแล้วเราก็ยังเลือกที่จะมาเวที 19 Lab ค่ะ และสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้จริงๆ
เรามั่นใจขนาดไหนว่า Nine Lab จะส่งเราสู่ฝันของเราที่คาดหวังไปได้
คือตอนแรกไม่ได้คาดหวังสูงขนาดนี้ค่ะ แต่พอเหมือนเราได้เข้าไปในรอบที่ลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้น เราก็เหมือนพยายามเค้นในเรื่องของการเป็นตัวเองอะค่ะ มันยิ่งเหมือนพอเรายิ่งทำเรายิ่งได้ค้นพบตัวเองมากยิ่งขึ้น เหมือนรายการนี้ก็ช่วยค้นหาในบางอย่างที่เราอาจจะไม่เคยเห็นในตัวเอง แต่ว่ามีคนรอบๆที่เก่งๆที่อยู่ข้างๆตัวเราที่คอยแบบผลักดันว่าเฮ้ยแกก็ทำอันนี้ได้นี่แกก็เป็นแบบนี้ได้นี่จนมันกลายเป็นเราในเวอร์ชันที่ดีที่สุดณตอนนี้ในรายการด้วยค่ะ
วินาทีที่เขาประกาศว่าเราเป็นผู้ชนะเลิศเป็นไงวินาที
โอ้โฮคือวันนั้นก็คือทรุดลงไปกับพื้นเลยค่ะแล้วพี่ๆก็คิดว่าเป็นลมค่ะก็เลยแบบว่ารีบรีบรีบไปคว้ากันคือวันนั้นคุณแม่ก็มาเชียร์ด้วยค่ะก็เลยเป็นอะไรที่รู้สึกว่า อบอุ่นค่ะแล้วก็ดีใจที่เราเป็นลูกสาวที่แบบสู้มาตลอดแล้วเราก็ได้ทำตามความฝันของตัวเองแล้วก็ ทำให้ความหวังของที่บ้านแบบสำเร็จเข้าใกล้ความสำเร็จมากยิ่งขึ้นสักทีหนึ่ง
แฟนๆจะได้เห็นจุดเด่นเอกลักษณ์ที่กอกี้อยากจะนำเสนอยังไงบ้างแนวของเรา
จะได้เห็นหลากหลาย character มากๆเลยค่ะแต่กอกี้จะไม่ทิ้งความเป็นตัวเองที่กอกี้มาจากลูกทุ่งเพราะว่ากอกี้เกิดมาจากเพลงลูกทุ่งค่ะแต่ว่าเราจะพยายามเอาตัวเองไป adapt กับไม่ว่าจะเป็นแนว เรเก้แนวร็อกบ้างหรือว่าอาจจะเป็น EDM อะไรแบบนี้คือมันมีอะไรที่สนุกและท้าทายรอกอกี้อยู่เยอะมากค่ะแต่ก็จะพยายาม present มันออกมาแล้วจะทำให้ทุกคนแบบว่าโอ้โฮนี่กอกี้เหรออะไรแบบนี้ค่ะแบบนี้เลย
คนอื่นบ้างทีละคนกัน
ได้ค่ะ
ใครก่อนก็ได้ค่ะก่อน
พี่ออกเลยพี่
อะ <laughs>
เป็นหนึ่งในห้า
ครับผม
ก็
แนะนำตัว
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผม Jigsaw Story ครับ
ยืนสง่าผ่าเผยเลยค่ะ
ได้ครับ
<laughs> ยืนเลยยืนข้างหน้าเลย
เป็นไงบ้างครับกับความสำเร็จกันในครั้งนี้เป็นหนึ่งในห้า
รู้สึกดีใจครับ ดีใจรู้สึกเหมือนแบบว่าสิ่งที่เราทำตั้งแต่เด็กมันวันนี้เหมือนแบบ มีคนคอยมา support แล้วก็อาจจะ เห็นลู่ทางใหม่ๆในอนาคตอะไรเงี้ยครับ
ร่วมงานกับพี่โอมเป็นไงบ้างคะ
จริงๆผมยังไม่ได้ร่วมงานกับพี่โอมโดยตรงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเท่าที่ได้สัมผัสก็คือจริงๆพี่โอม คือเหมือนด้วยสไตล์เพลงผมอะครับพี่โอมเขาก็ไม่ได้มายุ่งอะไรมากก็คือเหมือนแบบเหมือนปล่อยให้ผมเป็นอิสระเสียมากกว่าอะไรอย่างงี้
ให้เราได้ใส่ไอเดียของตัวเอง
ใช่ ใช่ครับแทบจะไม่ได้ขัดอะไรเลยครับอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากๆครับ
เราคิดว่าเราอยากจะนำเสนออะไรออกไปหลังจากนี้เห็นอะไรในตัวเรา
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าก่อนที่ผมมาอยู่ตรงเนี้ยผม ทำเพลงใต้ดินมาอยู่แล้วครับแล้วก็พอมาอยู่ตรงเนี้ยครับ ผมก็คงยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรตัวเองมากครับแต่ว่าผมอยากรู้เหมือนกันว่าค่ายมองผมไปในทิศทางไหนผมอยากจะลองปรับจูนเพื่อที่มันให้มันโตขึ้นนะครับ
แต่ตอนนี้ต้องขึ้นมาอยู่บนดินแล้วนะ
ใช่ ครับผม มันกำลังทำไปได้2เพลงครับพี่
เริ่ม
<chuckles> รอดูอนาคตครับ
เราเตรียมพร้อมยังไงกับการที่จะมาเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วต่อไปนี้
โอ๊ยผมพร้อมตั้งแต่เด็กแล้วครับผมชอบแนวนี้
เออ
<chuckles> ผมชอบแนวนี้มากครับผมชอบทำเพลงครับ ใช่ครับ
จริงๆชื่อเรานี่คือชื่อคุณพ่อคุณแม่ตั้งให้หรือว่าชื่อในวงการ
เป็นชื่อในวงการครับใช่
อ๋อ Extraordinary
ใช่ครับเป็น AKA ครับ
ต่อไปเลยค่ะ เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเนาะ
อ่า
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนครับ
สวัสดีครับคีตาครับ
เป็นไงบ้างฮะเป็นหนึ่งในห้าเหมือนกันเราเกือบจะชนะเลิศด้วยซ้ำ
ครับก็รู้สึกดีครับที่ได้เป็นหนึ่งใน ศิลปินในค่าย 19 ครับ อ้าวพี่อย่าปล่อยผมอย่างนี้ดิ
ขอโทษ
<laughs> โทษครับ
เป็นไงบ้างกับความรู้สึกที่เราจะได้เป็นหนึ่งในห้า
ครับรู้สึกดีครับที่ได้เป็นหนึ่งใน ศิลปินที่อยู่ในค่าย 19 ครับ
เส้นทางกว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้เราผ่านมันยากลำบากขนาดไหน
ก็จริงๆแล้วผมอยู่กับดนตรีมาทั้งชีวิตแล้วครับทุกช่วงเวลาก็คือดนตรีครับแต่ว่า วันหนึ่งก็อยากมีค่ายที่ support ครับ support เราด้านสื่อด้านภาพหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ครับแล้วก็ผมชอบผู้บริหารค่ายนี้ด้วยครับ ใช่ๆ
จากการเข้าร่วมในโปรเจกต์ครั้งนี้มันส่งเสริมอะไรเราบ้างที่ดันเราขึ้นมาความเรื่องความสามารถเรื่องอะไร
เป็นเรื่องตัวเองครับหมายถึงแบบผมยอมรับเลยว่าผมเป็นคนที่ร้องเพลงไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นแล้วการที่มาอยู่ในรายการนี้มาอยู่ค่ายนี้มันรู้สึกว่าผมอาจจะต้อง push ตัวเอง ขึ้นมาระดับหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบซ้อมทุกวันฝึกบ่อยๆ
ต่อไปนี้เราจะเห็นอะไรฮะเราจะเอาอะไรมาให้เขาคนแฟนคลับเราได้ดูหลังจากนี้แล้ว
ก็คงจะเป็น identity ของตัวเองครับ ที่ทำในสิ่งที่ชอบครับ ใช่ประมาณนั้นครับ
โอเค
โอเค
พี่ป๊อกตองกู
พี่ดารุณครับพี่ดารุณ
พี่คุณทักไหมฮะพี่คุณทักไหมฮะ
มีคนทักไหม
อ่ะ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับ
เป็นไงบ้างครับผมกับ การเข้าร่วมโปรเจกต์นี้จนมาถึงวันนี้ได้
จริงๆสำหรับผมมันเป็นสิ่งที่แบบ มันเป็นที่ใหม่มากเพราะว่าผมมาจากที่ที่ไกลมากๆครับ แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนๆพี่ๆในที่เนี่ยใน19 Lab เนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีความสุขมากๆครับ
เป็นไงฮะกับการทำงานกับเพื่อนๆการแข่งขันที่ผ่านมา ความรู้สึกในการที่จะต้องเราต้องแข่งกันหน่อยเนาะในรายการ
เหม็นขี้หน้าก็บอกไป
ครับผมเหม็นขี้หน้าพวกเขาครับ จริงๆมันเป็นสิ่งใหม่ฮะอย่างที่บอกมันชนอะไรกูเนี่ย
<laughs> ให้เขาเห็นไงว่าเหม็นจริง
อ๋อ นะฮะ
<chuckles>
จริงๆมันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่มากๆอย่างที่บอกว่าการที่ฟิตได้มาที่นี่มันทำให้แบบว่าครั้งหนึ่งในการเป็นแบบ นักดนตรีกลางคืน มันก้าวมากขึ้นมากกว่านักดนตรีกลางคืนนะครับฉะนั้นก็เลยรู้สึกดีกับที่นี่มากๆครับ
ในตอนแรกคิดไหมคะว่ามันจะมาถึงจุดนี้จุดที่แบบเราได้เป็นศิลปินเต็มตัวได้มี
ถ้าเอาความจริงไม่คิดเลยครับเพราะว่าการที่มาออดิชั่นรอบแรกอ่ะผมรู้สึกว่าแค่มาเอาประสบการณ์แล้วก็กลับบ้านครับ
แต่พอมันผ่านมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันมีความกดดันไหมฮะ
แค่นั้น จริงๆมันกังวลครับเพราะว่า สิ่งสำคัญของเรามันคือแบบ comfort zone ที่เราอยู่อะครับ การที่ต้องออกมาจากที่ที่เรารู้สึกว่าเราปลอดภัย แล้วก็ ต้องขยับมาอยู่ในที่ที่มันกว้างขึ้น ในงานที่มันยากขึ้นอย่างเงี้ยความกังวลมันมากขึ้นครับ
แล้วต้องบอกตัวเองยังไงอะในเมื่อแบบมันตอนนี้มันไม่ได้เป็น comfort zone ที่เราเคยอยู่
มันคงต้องบอกตัวเองว่าต้องสนุกกับมันนะครับเพราะว่า ผมรู้สึกว่าการที่เราสามารถสนุกกับอะไรได้บางอย่างนานๆมันน่าจะเป็นสิ่งที่บอกเราได้ว่านั่นคืออาจจะเป็นสิ่งที่เรารักมันก็ได้
แต่มันก็มาพร้อมกับสิ่ง
ใช่ครับ
ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องยอมรับครับ
พร้อมรับมือไหมอะ
จริงๆพร้อมไหมผมไม่กล้าพูดว่าผมพร้อมครับแต่ว่าก็ลองเข้ามาดูครับ
ก็มาดิครับ
ได้ก็มาดีครับ มองกล้องหน้า
ก็ผมก็พร้อมรับมือ
พี่เขาคุยกับกูเลยพี่โอเคครับ
อ่ะต่อไป
โอเค
อ่ะโอค่ะ
ครับผม
เอออ่า
จริงๆ
สวัสดีจ้า
ไอ้จริงๆจริงๆเธอก็เป็นรุ่นพี่แล้วนะเพราะว่าเธอมีประสบการณ์มากกว่า
เหรอครับ ผม 26 เองนะครับ
รุ่นพี่ที่ตึก
หมายถึงประสบการณ์ว่า
อ๋อโอเคครับ
เออ
ยังไงนะฮะ
อ่ะ
หมายถึงว่าเราเองมีประสบการณ์กับการที่อยู่
อ๋อใช่ครับนี่เลยครับนี่
อยู่ในตึกมาก่อนไงเราน่ะ
เออ เออ
คือโอจะบอกว่า ดีใจที่ได้มาที่นี่หมายถึงว่า ดีใจที่ได้เจอทุกคนดีใจที่ได้มาคุยกับ ทางบ้านทุกคนนะจ๊ะ ก็นั่นแหละครับ
ทำไมย้อนกลับไปตอนนั้นทำไมถึงเลือกที่จะตัดสินใจ
มา
มานี่เหรอครับ
โปรเจกต์
คือตอนนั้นโอรู้สึกว่าโอได้เจอตัวเองแล้วย้อนกลับไปก่อนที่จะส่งRegis มาที่นี่นะครับเหมือนว่ามันได้อยู่กับตัวเองสักช่วงหนึ่งแล้วก็ได้คำตอบได้ตกตะกอนบางอย่างอะครับแล้วก็ช่วงนั้นก็ว่างๆด้วยก็เลยรู้สึกว่าmove ไปต่อดีกว่าแบบหมายถึงไม่รู้จะอยู่ตรงกับที่ยังไงอะไรเงี้ย ก็เลยลองดูอีกสักตั้งหนึ่งเผื่อจะเป็นการส่งท้ายที่ดีสมมุติว่ามันจะไม่เกิดขึ้นจริงๆอะนะก็รู้สึกว่า ก็เหนื่อยแล้วนิดหน่อยแล้วก็เลยรวบรวมความกล้าทุกอย่างเพื่อส่ง19มา
มันคิดหนักไหมอะคะเพราะว่าเราเคยผ่านการประกวดมา แล้วก็เราเคยแบบทำอะไรมาหลายอย่างจนมาถึงจุดนี้
มันคิดหนักไหมเหรอครับ มันคนละเรื่องกับตอนที่เคยประกวดมาครับ คือตอนนั้นเราไปพร้อมกับการที่เปิดหน้าเปิดตา แล้วก็โชว์ความสามารถทุกอย่างผ่าน ทุกอย่างที่ทุกคนจะเห็นเราได้เลย แต่ว่าพอมาเป็น 19 Lab อะครับกิมมิคแรกของรายการคือการปกปิดตัวตนเพื่อเอาความสามารถจริงๆมาโชว์กันอย่างเงี้ย อันนั้นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้โอรู้สึกว่าอยากจะมาครับ มันแปลว่าโอจะได้เริ่มใหม่อีกทีหนึ่งไม่ได้เริ่มต้นจากจุดตั้งต้นที่มันมีอยู่
อ่า
นั่นแปลว่าถ้าผมสามารถอะผมก็จะไปได้ แต่ถ้าผมไม่สามารถนั่นแปลว่าผมไม่เหมาะกับมัน ผมก็คงจะไปไม่ได้ ผมยอมรับกับตัวเองแค่นั้นแล้วผมก็ส่งไปเลย
แต่เมื่อกี้โอพูดว่ามันเป็นครั้งสุดท้าย
ครับ
ถ้าการตัดสินใจนี้มัน
ครับ พี่เคยทำอะไรหลาย ๆ ครั้งจนท้อไหม ผมอะรู้สึกอย่างนั้น
มันเป็นยังไง
เป็นการเดิมพันครั้งสุดท้ายเลยใช่ไหม
อา last chance แบบว่ามันเป็นโอกาสสุดท้าย
อ่า
สำหรับที่ผมให้ตัวเองนะ หมายถึงว่าผมอาจจะไม่ได้เลิกทำมันก็ได้ เพราะว่าก็ยังอยู่ในที่ที่มันยังมีพื้นที่ให้ได้ทำอยู่ แต่ว่าสำหรับความทะเยอทะยานอะสำหรับบางอย่างอะที่ผมอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ มันคือครั้งสุดท้ายแล้วจริง ๆ แล้วนั่นแหละครับ จากไฟเล็ก ๆ ดวงนั้นก็19ก็เติมให้มันโหมขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
บทสรุปที่ได้สูงอย่างที่เราตั้งใจไว้ไหมครับ
เออผมว่ามันเกินคาดครับ คือผมแค่หวังว่า ตอนส่งใบสมัครผมยังไม่รู้เลยจะได้มาเป็น 91 คนไหมอะ เพราะว่ามันไม่ได้วัดอะไรเลย เขาเอาทุกคนจากโปรไฟล์จริงๆไงครับ ผมก็เลยไม่ได้คิดว่าจะต้องคาดหวังกับมัน ผมแค่ค่อยๆ step to step ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ซึ่งก็นั่นแหละครับ มันก็ได้เข้ามาแล้วผมก็ว่าผมดีใจที่ผมทำไปได้เต็มที่ที่ผมทำได้แล้วนะ ในทุกรอบ หวังว่าจะพอใจกันครับ
แปลว่าเราก็มองว่าอนาคตต่อจากนี้เราก็มีวางแผนไว้
ใช่ครับ ใช่ คือผมมีแผนเยอะมาก ที่ตั้งแต่แรกเลยนะ แค่มันก็ไม่เคยได้ใช้เลย เออ นั่นแหละครับ
กูไม่กล้าแทรกแล้วจริง
ฮะ
แผนเธอเยอะมากแต่ไม่ได้ใช้
เอ๊ะ
ใช่
งวดนี้จะได้งัดเอามาใช้ไหมฮะ
คือเราไม่มี space ที่จะ วู้ที่เราจะ show off มันออกไป แต่ว่าโซมมี 19 แล้วอะผมสามารถเอาเพลงต่างๆ ที่ผมเคยเขียนไว้ออกมาโชว์กันแล้วที่จะได้ฟังกันในวันนี้นะครับ ชื่อเพลงว่า Zombabe เป็นเพลงที่ผมเขียนไว้นานมาก
เออ
สุดยอดแล้ว
ขายของขายของ
นะ
สุดยอดแล้ว
ขายของเออเธอขายแล้วนะ
สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวผมเปิดคอร์สนะ Marketing 101 with Ozzy นะครับ
เออวันวัน
หลังจากนี้เราจะเห็นโอในรูปแบบในภาพลักษณ์แบบไหน
ฮะ
ไม่
<chuckles> ครับก็หลังจากนี้นะครับโอรู้สึกว่าโออยากให้ทุกคนเห็นความเป็นตัวโอมาตั้งนานแล้วแหละแค่ โออาจจะ balance มันไม่ดีอันนี้โอยอมรับเลยมันด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรก็แล้วแต่หลายๆอย่างแต่ว่ากลับมาครั้งนี้ก็หวังว่าจะได้เอาความเป็นตัวเองแนวเพลงที่ตัวเองทำความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นมาใส่ลงไปในผลงานแล้วก็เชื่อว่าการ manage แล้วก็การจัดการของทาง 19 จะทำให้ทุกคนได้เห็นตัวตนของโอมากกว่าเดิมแน่นอนแล้วก็ แนวเพลงก็เหมือนกันครับหวังว่าจะได้มีหลายๆแนวมาให้ทุกคนลองฟังกัน
อยากรู้ในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่เคยผ่านประสบการณ์มาก่อน
โอ้โฮไม่กล้าใช้คำนั้น
ไม่เราเคยผ่านเวทีมาถูกไหมมีน้องๆหลายคนที่แบบเหมือนมุ่งมั่นกับเรา
ครับ อุ๊ยขอโทษครับ
แต่ว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในฐานะที่วันนี้เราก้าวมาถึงความสำเร็จของเราแล้วมีอะไรอยากบอกหลายๆคนที่แบบแม่งท้อไม่อยากไปต่อไหม
ครับ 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 ที่ผมรู้จักเหรอหรือคนทั่วๆไป
ทุกคนเลยทุกคนทั่วไปเลย
ทั่วไปทั่วไป
หรือรวมไม่ได้ทั้งเพื่อนเราอะ
ผมอะขอ mention ถึงเหล่าเพื่อนๆและแก๊งก่อนนะครับคือ โอ้ shout out to ทุกๆคนครับเพราะว่า ตอนที่ผมรู้สึกเคว้งคว้างแล้วก็อยู่กับตัวเองเงี้ย ผมอะเห็นน้องๆหลายๆคนที่เขาไปได้ดีอะไม่ต้อง mention ชื่อผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วไม่รู้ว่าพูดได้ไหมนะไม่อยากจะหลุดแต่ว่านั่นแหละครับน้องๆที่ผมรู้จักอะ เขาก็เป็นต้นแบบให้ผมเหมือนกันที่เขาไปถึงตรงนั้นได้อะแล้วผมก็สมเพชตัวเองนิดหน่อยถ้าสมมุติว่ามันจะไปไม่ถึงหมายถึงว่าถ้าจะแบบไม่ลองกับมันอีกสักทีอย่างเงี้ย ผมยอมรับความจริงนะว่าถ้ามันจะมาไม่ได้แต่ว่าผมแค่อยากลองอีกสักทีหนึ่ง ก็เลยลองดูแล้วก็ถ้าจะบอกกับทุกๆคนที่มีความฝันหรือว่ารู้สึกว่า อยากจะมาทางด้านนี้จริงๆหรือว่าด้านอื่นก็ได้ที่มีความฝันจริงๆอะครับผมรู้สึกว่า มันขึ้นอยู่กับทุกคนเลยอะ step แรกมันเริ่มจากทุกคนแล้วก็ เราก็ ทุ่มเทตัวเองลงไปกับมันให้ได้จริงๆถ้าสมมุติทุกคนแบบช่ำในมันแล้วอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมันก็จะ flow ไปเองครับผมเชื่อแบบนั้นนะ สู้ๆครับ
เราปล่อยเพลงในอัลบั้ม
ครับ
เป็นเวลาที่ตอนประกวดไปแล้วแต่วันนี้เป็นวันแรกที่จะปล่อยเพลงของทุกคนในอัลบั้มใหม่
ครับ ครับ ครับ
แต่ละคน
อ๋อได้เลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยจ้ะ
อ่ะ
เริ่มจากกอกี้ก็ได้
อ่า
เอากี้ก่อนกี้ก่อนเราชนะเลิศกี้มาก่อน
อ่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะก็คือเดี๋ยวโชว์แรกก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะคะเพราะว่าที่นี่จะเป็น stage แรกค่ะที่เราทั้ง5คนนะคะจะได้โชว์ซิงเกิลที่2ที่เพิ่งปล่อยใช่ค่ะเพราะว่าทุกคนปล่อยพร้อมกันหมดเลยค่ะเป็น audio เพิ่งจะปล่อยไปเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะใช่ ได้เลยค่ะเพลงของกอกี้นะคะซิงเกิลที่2ชื่อว่าโอ้เจ้าดอกไม้ค่ะก็เป็นเพลงที่พูดถึงเรื่องราวชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะซึ่งกอกี้ก็ได้เปรียบเปยเขาเป็นเหมือนดอกไม้ดอกหนึ่งค่ะที่เขาได้ไปเผชิญกับโลกที่มันกว้างใหญ่แต่มันก็อาจจะไม่ได้ดีในแบบที่เขาคิดเสมอไปค่ะก็ต้องรอติดตามค่ะว่าเนื้อหาของในเพลงจะรุนแรงหรือว่าลึกซึ้งกินใจขนาดไหนค่ะ
อันหนุ่มๆอันนี้ล็อกคนเลยค่ะ
ครับก็ส่วนเพลงของผมนะครับผมก็ชื่อเพลงรอยสักครับ รู้สึกผมแรงบันดาลใจที่ได้เขียนจากเพลงนี้คือผมเคยนึกถึงคนคนหนึ่งครับ แล้วส่วนตัวผมก็เป็นคนชอบงานศิลปะพวกการสักตามตัวตามร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็รู้สึกว่าผมเปรียบเทียบความรักเหมือนกับรอยสักอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ บางทีเรายังไม่สามารถลืมเขาได้มันก็เป็นเหมือนแบบ ความเจ็บปวดที่สวยงามอะไรอย่างงั้นมากกว่าครับ
ของผมก็จากประสบการณ์ที่เคยโดนคนว่าหรืออะไรก็แล้วแต่ครับก็จะเป็นชื่อเพลงเก่งนักก็ทำเองดิวะครับ ก็ <chuckles> ผมคิดว่าเพลงนี้น่าจะ ฟังกันได้ทุกคนนะหมายถึงว่าถ้าคุณมีเจ้านายคุณหรือว่า <chuckles> ใครใครใครก็ได้ที่สั่งงานคุณอยู่คุณก็ส่งเพลงนี้ไปให้เขาฟังได้นะครับ <laughs> ประมาณนี้ก็ได้ครับ
เออ
<laughs>
เอามา
เพลงผมชื่อเพลงว่าคิดถึงเธออีกแล้วครับ มันพูดถึง การคิดถึงคนคนหนึ่งที่เรายังติดอยู่ใน ความทรงจำครับ คือคิดถึงเขาในแง่บวกนะ มันจะมีความ เซ็กซี่นิดนึงมั้ง ลองฟังกันดูครับ
โอมาปิดท้ายทีมา
อ่ะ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 
มา
เชิญ
ให้ผมพูดอะไรนะ
จำหน่อย
เอ
<laughs>
อ ครับทุกคนก็
เนี่ยจะไปขึ้นเวทีบิ๊กเมาน์เทนด้วย
<laughs>
ไล่ขายมาเลย
งั้นเอางี้แล้วกันเดี๋ยวโอขอสรุปสั้นๆทีนึงว่า วันนี้นะครับเป็นวันที่พวกเรามาเปิดค่าย 19 อีกทีนึงแล้วก็หลายๆคนอาจจะเคยดูรายการมาแล้วล่ะครับถ้าใครยังไม่เคยก็ YouTube เลยนะครับ 19 Lab ตั้งแต่ EP 1 ครับผมเป็นรายการวาไรตี้สนุกสนานมากครับแล้วก็วันนี้อันนี้คือผลผลิตจากทาง 19 Lab นะครับแล้วก็ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนพูดว่าในปีต่อๆไปแล้วก็ตลอดระยะเวลาที่จะได้เจอกับพวกเรานะจะมีผลงานใหม่ๆมาให้พวกคุณได้ชมกันเยอะแยะแล้วก็เข้ามาติชมกันได้เข้ามาคอมเมนต์กันได้เข้ามา แสดงความคิดเห็นกันได้
แต่อย่าด่านะครับ
แล้วก็อย่าด่าพี่จีนะครับ <laughs> เราเลยนะครับแล้วก็นั่นแหละครับขอพื้นที่ตรงนี้ไว้ฝากให้เป็นที่ที่ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าก็ใหม่มากนะครับแล้วก็ฝากเสพผลงานเราด้วยแล้วก็ครับผมกดแชร์ด้วยครับ
แต่เร็วๆนี้ปลายเดือนเดือนหน้าไปเจอกันแน่ที่บิ๊กเมาน์เทนใช่ไหม
อันนี้ผมมั่นใจอันนี้ผมมั่นใจ
เออ
วันที่ เอ้ยผมท่อง
ไม่หลุดไม่หลุดละ
คนนี้เขาชอบพูดอะไรก่อนที่ค่ายเขาจะกำหนดครับแต่โดน
ผม
อ๋อ
ปรับหลายรอบแล้วครับ
<laughs> อันนี้ผมมั่นใจวันที่7ธันวาครับเจอกับพวกเราได้ที่ Big Mountain นะครับ เวทีไหนก็ดูในตารางได้เลยนะครับ
เวทีชิลเวทีชิล
ครับผมก็ถ้าใครสะดวกอยู่แถวนั้นก็ไปเจอพวกเราได้แล้วก็ติดตามข่าวสารใน 19 Official แล้วก็กด follow YouTube 19 Official TikTok
Official ใช่ 19 Official
X ก็หลาย ๆ ช่องทางครับ พี่อยากให้ผมพูดอะไรไหมเอาอะไรอีกครับ <chuckles>
ฮะอะไรนะ
หมายถึงว่ามันหมดยังนะครับ
ยังไงนะโอว่าสิ
ผมบอกฝากช่องทางไปแล้วอะผมต้องพูดอะไรต่อไหม
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ก็แบบขอบคุณเขา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยครับ
ที่อยู่กลางป่ะโอเค
โอเคค่ะ
คือการ
ได้